สวัสดีกันด้วยครับ สวัสดีครับ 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 ตอนนี้ บักสันนะครับ ไม่ได้ cast มานานนะครับ ก็ ขอโทษด้วยที่ จะหายกันลาไปนะครับ วันนี้เรามาเล่นเกม เกมอะไรวะ เดี๋ยวหาดูแป๊บ เกม Turbo อะไร Dismount ครับ Dismount อะไรก็ช่าง นะครับ เกมนี้เป็นเกมเกี่ยวกับการ รายละเอียดแตกแยกของรถนะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่ามัน ต้องการจะสื่ออะไรแต่เล่นแล้วเพลินดีครับคลายเครียดดีนะ ก็มี อะไร visual อะไรไม่รู้ทำไมมันแหลกวะครับ นะก็มี visual เป็นรถนะมี4คันนะครับ ก็ยังไม่ได้แจกจำหน่ายใน Steam นะครับ มี รถ Delivery Van นะครับ เป็นรถตู้ แล้วก็ fire truck นะครับ แล้วก็ sport car แล้วก็3ล้อนะครับ3ล้อ ซึ่งปั่น3ล้อนี่จะฟิตมากเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยว เราจะปั่นDelivery Van ก่อนไอ้ไม่ใช่ปั่นนี่เหี้ย ไอ้โทษครับโทษครับ นะแล้วเราก็จะเปลี่ยน obstacle เป็น ตรงนี้จะเป็นกำแพงจุดสิ้นสุดนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เหินฟ้านะครับ อันนี้จะเป็น กันกำแพงอย่างนี้นะครับโอเคมา แล้วก็หมุนไปนะครับ เราจะให้คนขับนั่งท่าไหนดีครับนี่ครับกด process นะฮะ นี่นั่งไม่ทุกท่านะไอ้เหี้ยโอ้โห นี่นั่งโอ้โหนะท่านี้มันสวยเนี่ยอันนี้ท่าเซ็กซี่สุดละ อันนี้ก็แล้วแต่คนจะชอบนะ ผมว่านี่ข้างนี้เก่าสุดครับมีตั้ง อันนี้นะครับ สตรี จริงมันจะอ่านว่า street นั่นแหละแต่นี่ก็เป็น steering นะฮะก็ไม่ได้เก่งมากมาย เป็นการขับขี่ของรถยนต์นะครับเราก็จะขับตรง มา dismount นะครับ ก็เล็งกันสุดนะครับ เล็งกันสุดอย่างนี้นะแล้วก็จะไปครับโอ๊ยไปเร็ว โอ้ เดี๋ยวเรามาดูภาพ slow กันเลย มาครับ slow นะครับ ไปแล้ว slow ครับ slow ครับ ปิวไปอย่างแบบไม่น่าเชื่อ ยู นะดูนะครับแล้วข้างขวานี้ก็จะมีพวก skill มาใหม่ ไม่ใช่ skill มาใหม่หรอกว่ากระดูกหักนะหลายท่อนกระโหลกแตกกระดูกหักซี่โครงแตก รถโดนอะไรอย่างงี้นะ ปึ้งอ่ะก็ เริ่มใหม่ เดี๋ยวเราจะเอาเป็น รถเนี่ยรถบรรทุกนะครับเราจะนั่งแบบกวนที่สุดนะฮะนี่นั่งอย่างนี้ แล้วก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนไอ้นี่กำแพงกั้น เป็นนี้นะฮะ อันนี้เป็นกำแพงกั้นดีกว่าอันนี้เป็น อันนี้แหละอันนี้เป็น นี่นะครับขี่มา เฮ้ย อ๋อ ไปเลยเราจัดหนักครับหนี ไปแล้วโอ้ <laughs> โอ้โหที่โครงหักดีนะหัวไม่แตก This isมัน complete เวลาเงี้ยอ่านได้ ไป slow เฮ้ยเดี๋ยว slow กลับกันแป๊บ นะครับเขาไปยังไงมายังไงเราดูกัน นะฮะ โอ้โหวิ่งมา ตัวกระแทกนะครับแล้วก็กระเด็น เกมที่ใช้ได้เลยทีเดียวถึงภาพจะดูไม่ค่อยน่าเล่นนะเตียงกากับหลังอีกแล้วนะครับ เราดูคนนะฮะไม่ได้ดูรถนะครับ นู่นไปนู่นเลย จะดูคน คือ เนี่ยโอเคเดี๋ยวไปอีกคันนะ จะได้จบๆนะฮะมีห้อง4คัน sport car ครับ sport car โอเคด่านนี้ เอาเป็น อันนี้อะไรวะไม่เคยใช้น่าเป็น oil slick เป็นน้ำมันหล่อลื่น กับอันนี้แล้วกัน อันนี้ก็จะเป็น เหมือนฟ้านะครับ ไปเลยเต็มที่ครับน้องโอ้ยลืมเปลี่ยนท่านั่ง โอ้โห โอ้โห ยังไปได้ต่อครับรถแหมรถโหดจริง เตียงกาให้ได้อะรถนี่ โหด เดี๋ยวเราจะย้อนไปภาพสโลว์กัน ขี่ไปแล้วนะครับตอนนี้รถ ลื่นน้ำมันนะครับเลี้ยวไว้ขึ้นเนิน ตึง โหเดี๋ยวเราไปดูตอนที่คนลงรถเลยครับ โอเคอันนี้ก็ขาลอยละ โอ้ โห มือจับรถกระแทกคือหลัง เรียบร้อยครับ โดนปัดอีกกระเด็นหัว เหมือนกำลังเล่นนั่นอยู่อะนินจาอะไรสักอย่างที่เคยเล่นกับคุณเนทไว้ ตึง นะครับป่ะเราไปจักรยานกันดีกว่า เดี๋ยวเราจะเอาเปลี่ยนด่านกันนะแป๊บ นี่ครับมันต้องเจอด่านนี้ครับมันพลาดไม่ได้จริงๆ เราก็ต้องเป็นจักรยานนะครับ เดี๋ยวเราจะขี่ไปนะครับ เปลี่ยนเป็น speed เนี่ยนะผมว่าน่าจะโอเค จักรยานมันต้อง speed เนี่ยฮะเปลี่ยนเส้นทางก่อนเฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยไปแล้วเหรอ ไม่เอาแค่นี้ไปไม่ไปครับ เราต้องเปลี่ยนเป็นเส้นทางที่เลี้ยวนะครับนี่จะได้ไปชนกับรถที่เข้ามาข้างหลัง ไปแล้ว ฟิตหรือเปลี่ยนท่านั่งวะ นี่ฟิตนี่เลี้ยวคืออู้ นะครับก็นั่นตามนั้นแหละคนแม่งไปนู่นจริงๆแล้วผมอยากตามคนมากกว่านะ แล้วมันมีรอยอย่างงี้วะ เกมไม่สมบูรณ์ ไปแล้ว เสียงมันขี้ขู่กันวะ อ๋อ ตึงโอ้โห โดนเบียด กระเด็น ตึงเฮ้ยโหดมากครับ อะไรว่ารถชนคนปิวเลย โอ้โหเหยียบ เหยียบแขนหักด้วย คันนั้นมาต่อมาเหยียบต่อครับ ตึงโอ้โห นี่ฮะโอ้โหกระดูกแตกหลายท่อนเลย เย่เดี๋ยวเอาใหม่ เราต้องเอารถสปอร์ตนะครับเราเอาท่านั่งแบบว่าแบบขี้ขู่เลยแหละ ท่านั่งแบบจ้าบหน่อยเอาไปนั่งอย่างนี้นะครับโอ้ยนั่งอย่างนี้นี่จ้าบเลยสั่น ไปเลยโหยนั่งอย่างนี้ต้องจ้าบแน่นอน อะไรวะแหลกเฉยเลย ดูภาพสโลว์กันมา สโลว์นะครับ ตอนนี้เร่งความเร็วนะครับเราก็จะสโลว์แล้วก็หยุด จะหยุดทำไมเนี่ยไปต่อ ก็เลี้ยวมานะครับ ก็ล่วงไป อะไรวะแค่นี้มันกระดูกหักเลยอะตึก พูดไงบัด หมุนเองในรถว่างั้นเถอะ อันนี้ก็กระโดดลงมาแล้ว โดนรถชนโอ้โหหน้ากระแทกครับหัวแตก ตึงแล้วก็ตายคาข้างรถ เรียบร้อย แล้วก็โดนรถทับอีกเออน่ะ จะเดินนะครับ ก็เกมนี้นะ ฝากเลย ใครอยากเล่นนะครับ เขียนตาม Google มาเลยว่า อะไรนะ ไอ TurboDismount นะครับ เจอได้ ลองเล่นกันได้ครับ มี3ด่านให้เลือกกัน แล้วก็ใครที่ไม่อยากรอนะครับ โอ๊ย อะไรวะ อ๋อ เมื่อกี้ ใครที่ไม่อยากรอนะครับ ก็ ไอ้ใครที่อยากรอนะครับ Steam จะมีให้ เราจะมีไอเทมมากมาย มีรถ chopper ชอปเปอร์อะไรอย่างเงี้ยนะ ใหม่ๆมาเทียบเลยนะครับ ก็ลองได้ครับ ไม่เสียหาย เกมน่าจะไม่แพงนะ แค่นี้ฮะ โอ้ ไม่มีอะไรเล่นมากเลย โอเคครับ ก็ขอลากันไปแค่นี้นะครับ บายครับ สวัสดีครับ